ย่าตาขาถูกคุยมา ปีนขึ้นกระไดนี่ก็ยากกว่ากระดัด มาพมากินข้าวจี้นะไม่ออกนี่สิก่อนละห้าเฮวสิ ไปหาหมอ ไปหาหมอโรงพยาบาลเพราะย่าตาเป็นผลเหลือเจ็บหัวโขย เพิ่นละเจ็บหัวโขยเนี่ยไปที่ไปเยี่ยวได้ยี่ว่ากลางคืนดึกๆเนี่ยมันก็ไปไม่ได้เลยนอนแล้วมาเจ็บหัวโขย ไก่แล้วเด้อไก่สิถึงปีหน้าออกพรรษาฟ้าห้องสั่งนั่งฟังลำซุปเปอร์ผู้คุยสู่ผู้หักแพง และปีนี้ฝนบ่แรงเพิ่นสิแต่งเด้อกองบุญ ขายข้าวปอมาลงทุนเอ้ยมาเฮ็ดบุญกฐินไว้ และไผสิจองหมอลำเรื่องไปสลองดอกงานใหญ่ และบุญกฐินดอกผาอย่ามัวซาอย่าอยู่โดน และตกฮอดฝนสั่งฟ้าป่าขอนอยู่ดอกหน้าหนอง จังสิจองหมอลำเออเออเออเอยไปใส่งานยานมันหล่น ไผก็สนใจเว้าเอาสามเป่าไปล่ำก่อนตอนงานยังอยู่วางให้เสินทันให้มาจำ ละหลานสิไปดอกลำให้ หมอดำลิลูกผู้ไทยเออเอ้ยเซินไปเว้าคันบอกข้าว ละมิดเอ้ยมิดต่างแดน ละแฟนเอ้ยแฟนต่างบ้านเออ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 เอ้ยสงสารนาม บ่าวผู้ไทยแน่เด้อแฟน เออเออเออเด้อเออเออเออนั่นนะ ผู้ข้าก็บ่อื่นบ่ไกลละหลวงตาคำมีเจ้าเก่านี่ละ มาบวชอยู่วัดบ้านดอนนี่ก็หลายฟ้าลาปีแล้ว ยี่สิบปีขึ้นหลังหลวงตาไปบิณฑบาตเห็นเด็กน้อยผู้หนึ่งอุปการะสังคมล่างเกียรติเป็นขี้หูดขี้เหือนเป็นเลื่อนกาย เลยเก็บมาเลี้ยงเป็นบ่าวเธอเลอแล้ว เลยตั้งชื่อให้ว่ามาขูดสามเป๋ามาขูดนี่มันเป็นคนขี้ข้านขี้ข้านได้ไม่ออกบ้านสมปอยจากเสียจังไดมื้อนี้สิห้องขึ้นมากินข้าวเบิ่งกระดอก หูด หูดเอ้ยมึงไปบิณฑบาตมาแต่หึงแล้วก็มาเถอะมึงสิมาโมนเอานอนอยู่จังไดเนาะหูด
โอ้ โอ้ยจะกูไปหยังดอกหลวงตาดิกระได พวกกำลังนอนแสบๆอยู่ โอ้ย